ก็ยืนเท่กันชัด
25ถือว่าลุมหรือเปล่าวะ
ไม่
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนในยืนโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน ATM หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะตอนกูท้าหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยเธอบอกผัวเธอด้วยว่าลบมันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูครองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำให้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเลือดสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชี่ยอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาเมียกูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอขมไป
เอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตกกะโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากถิ่นที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมมาทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เกมดาบิชมึงวูวามกว่าโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวันพี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวาดระแวงแกกูใส่โค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกัญชาบนกระบะเต็มหลังเข้มทูฟ้ามึงห่างเป็นลาบิชโนเซของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นมาจีเอ็นเพลย์เย็นกับเมียมึงแล้ว
เลยแกมึงละไปเรียกมาแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมพวกกูไม่ลองหรอกแท็กมึงอ่ะแกมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงานกูแงมึงอ่ะยกกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน ATM หรือแค่จำนวนกูก็เยอะกว่าแบงมึงอ่ะ
Suspect down, suspect down one. Yes, I'm green, I'm green.